ครับวันนี้ก็มาเจอกับครูเบียร์อีกแล้วนะครับ ซึ่งเราจะเรียนกันในหัวข้อ เรื่องของเสียงต่างๆนะครับ โดยทั้งมีประเภทที่เป็นเสียงจากธรรมชาติ และเสียงที่เกิดขึ้นจากเครื่องดนตรีนะครับ ทั้งสองอย่างนี้ก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับ เครื่องดนตรีก็จะมีความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องดนตรีประเภทดีดสีตีหรือเป่า หรือว่าในเรื่องของการขับร้องเสียงสูงกลางต่ำนั่นเองครับ แต่ในส่วนของเสียงที่เป็นธรรมชาตินะครับ ก็จะเกิดขึ้นจากสถานที่ต่างๆนะครับทำให้เกิดเสียงที่มีความแตกต่างกันนั่นเองนะครับ แต่วันนี้เนี่ยครูจะพูดถึงในส่วนของที่เป็นเครื่องดนตรีนะครับ ซึ่งที่ได้แจ้งไปแล้วก็คือแบ่งออกเป็นดีดสีตีเป่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจำแนกแบ่งออกมาได้กี่ประเภทอะไรบ้างนะครับ ประเภทที่1นะครับก็คือเสียงดังและเสียงเบานั่นเองครับ ทีนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับประเภทเครื่องดนตรีนั้นๆ หรืออุปกรณ์เครื่องดนตรีนั้นๆนะครับ แล้วก็ยังขึ้นอยู่กับพละกำลังของเราด้วย ว่าทำให้เกิดเสียงดังเบามากน้อยแค่ไหนนะครับ เสียงดังและเสียงเบานั้นก็มีส่วนทำให้เกิดความ เหมาะสมกับอารมณ์ของเพลง นะครับที่เลือกใช้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับครูจะยกตัวอย่างเครื่องดนตรีให้นักเรียนได้ดูนะครับว่าเสียงดังเป็นแบบนี้ เสียงเบาเป็นแบบนี้ให้อารมณ์แบบไหนนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ เครื่องดนตรีที่ครูยกตัวอย่างมาก็คือหนึ่งนี่เลยเด็กๆเคยเห็นไหม นะครับเขาเรียกว่าฉาบใหญ่นั่นเองนะครับ มีรูปร่างคล้ายกับ จานที่เรารับประทานอาหารเนี่ยนะครับสองฝั่งนะครับ มาร้อยเชือกติดกันแบบนี้ นะแล้วก็นำมาบรรเลงติดกันนะครับ ฉาบใหญ่ก็จะทำให้เกิดเสียงที่มีความดังมากนะครับ ลองฟังดูนะ เห็นไหม นะครับ แบบนี้ นะครับ เสียงก็จะดังนะครับ กว่าอีกรูปแบบหนึ่งเครื่องดนตรีที่ครูยกมาก็คือ นี่เลย แอนแอนฉาบเล็กนั่นเองครับ แบบนี้ นะนั่นเราดูขนาดนะเห็นไหมอันนี้ฉาบใหญ่ อันนี้ฉาบเล็กนะครับ สิ่งที่เรียนเห็นก็คือขนาดที่แตกต่างกันนะครับมาดูฉาบเล็กนะ เห็นไหม เห็นไหมครับ เมื่อเปรียบเทียบกับฉาบใหญ่ในตอนแรกที่สาธิตไปแล้ว จะเห็นว่าฉาบใหญ่ที่มีขนาดใหญ่กว่าเสียงก็จะดังกังวานมากกว่าฉาบเล็กที่มีขนาดที่เล็กกว่านะครับ นักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมครับกลองชุด มันสามารถทำให้เสียงดังและเสียงเบาได้นะครับถ้าเราใช้แรงเยอะเสียงก็จะดังฟังแล้วสนุกสนาน คึกครื้นนะครับแต่ถ้าเราใช้แรงน้อยเนี่ยเสียงก็จะเบาฟังแล้วดูไม่เข้มแข็งไม่แข็งแรงนะครับนักเรียนลองเปรียบเทียบดูนะครับระหว่างเสียงดังและเบานะครับจากที่คุณครูสาธิตให้ดูโดยใช้เครื่องดนตรีทั้งไทยและสากลนะครับนักเรียนจะได้ประโยชน์จากตรงนี้มากๆครับเดี๋ยวเราไปดูหัวข้อที่2ต่อนะครับ นะครับมาเจอกันในหัวข้อที่2นะครับ พูดถึงเรื่องของเสียงสั้นและเสียงยาวนั่นเองครับเด็กๆนะครับวันนี้จะยกตัวอย่างเครื่องดนตรีให้เรียนได้รู้จัก2อย่างนะครับคือ1ชิงและ2กรับนั่นเองครับทั้ง2เครื่องดนตรีนี้มีความสั้นยาวของเสียงที่แตกต่างกันนะครับเสียงยาวหมายถึงเมื่อนักเรียนเล่นลงไปแล้วหรือตีลงไปแล้ว1ครั้งเนี่ยนะครับเสียงจะลากยาวออกไปหรือที่เราเรียกกันว่ากังวานนั่นเอง แต่ถ้าเป็นเสียงสั้นนะครับหมายความว่าเล่นหรือตีลงไปแล้ว1ครั้งเสียงจะสั้นและหายไปทันที เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างครับ มาแล้วตัวอย่างนะ นี่เลยชิงเห็นไหมครับฟังเสียงของเขานะครับว่ามันลากยาวได้แค่ไหน โอ้โห หลายวินาทีเลยนะครับอีกรอบนะ เห็นไหมครับแบบนี้เสียงลากยาวนะครับลากยาวดังกังวานต่อไปเสียงแบบสั้นนะครับไม่มีการลากยาวไม่มีการกังวานแบบนี้ยกตัวอย่างกรับเสภาหรือกรับไม้ของเราเนี่ยนะครับฟังเสียงนะครับ จบเลยเห็นไหม ปุ๊บหายเลยเสียง จบ แบบนี้นะครับในเรื่องของเสียง สั้นและเสียงยาวครับเดี๋ยวไปดูหัวข้อต่อไป คือเสียงสูงและเสียงต่ำนั่นเองครับเด็กๆมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะครับครูจะยกตัวอย่างเครื่องดนตรี2ประเภท 1. ระนาดเอกและ 2. ระนาดทุ้มนะครับระนาดเอกจัดเป็นเครื่องประเภทที่เสียงสูงนะครับส่วนระนาดทุ้มนั้นจัดเป็นเครื่องดนตรีประเภทเสียงต่ำถ้าไปเปรียบเทียบกับเครื่องดนตรีสากลเนี่ย ระนาดเอกเปรียบเสมือนกับกีตาร์ไฟฟ้า กีตาร์ไฟฟ้าเลยนะครับระนาดทุ้มเปรียบเสมือนกับเบสนะครับที่ใช้เสียงทุ้มเดินให้ทำนองแบบนี้ นะครับมีความแตกต่างกันในโอกาสที่ใช้ในท่วงทำนองเพลงที่เลือกมาใช้หรือในส่วนของเครื่องดนตรีที่นำมาใช้ด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันครับ เป็นยังไงครับพอได้ดูคลิปนะครับวิธีการบรรเลงระนาดเอกกับระนาดทุ้มไปแล้วเห็นถึงความแตกต่างของความสูงในเรื่องของเสียงและความต่ำในเรื่องของเสียงแล้วใช่ไหมครับระนาดเอกเสียงดังแหลมกังวานระนาดทุ้มเสียงทุ้มนุ่มนวลแบบนี้นะครับก็จะครบองค์ประกอบของคุณสมบัติของเสียงทั้ง3อย่างนะครับ1นะครับก็คือเสียง ดังเบา2สั้นยาวและ3สูงต่ำนั่นเองครับทีนี้เรียบร้อยแล้วเราไปทำแบบฝึกหัดทดสอบกันดูนะครับในหนังสือแบบฝึกหัด เล่มนี้นะครับเล่มนี้ที่คุณครูแจกนักเรียนไป นะครับเราไปทำกันแบบฝึกหัดในหน้าที่9นะครับหน้าที่9นะครับทั้ง2ตอนเลยนะครับนักเรียนดูนะครับดูคำสั่งให้ดีคำสั่งที่1เขาให้เรานะครับหาวัสดุอะไรก็ได้ที่เรามีนะครับมาทำให้เกิดเสียงแล้วติ๊กลงไปในช่องว่างให้ถูกต้องว่าเสียงนี้ดัง เบาสั้นหรือยาวสูงหรือต่ำ นะครับยกตัวอย่างเช่นครูหาอะไรไม่ได้เลยครูใช้มือแล้วกันตบมือ เห็นไหมนะครับเสียงเป็นไง ดังหรือเบา เสียงดังนะครับสั้นหรือยาวเสียงสั้น นะครับแหลมหรือต่ำเสียงแหลมนั่นเองแบบนี้นะครับนี่อาจจะไปใช้วัสดุส่วนอื่นมาก็ได้นะครับแล้วก็ติ๊กลงไปแบบนี้และเขียนให้ครูด้วยว่านักเรียนเลือกอะไรบ้างนะครับต่อไปข้อที่2นะครับให้นักเรียน ฟังจากการบรรเลงเครื่องดนตรีอะไรก็ได้ที่เราชอบนะครับไทยก็ได้สากลก็ได้ นะครับกีตาร์ฟลุตเปียโนคีย์บอร์ดกลองชุดนะครับเปียนไวโอลินได้หมดระนาดเอกระนาดทุ้มขิมซอด้วงซออู้กลองแขกฉิ่งฉาบกรับวงได้หมดนะครับแล้วทำลงในแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะครับถ่ายรูปส่งให้ครูในไลน์กลุ่มนะครับเพื่อทำการตรวจสอบว่านักเรียนเข้าใจแค่ไหน นะครับไม่ต้องกลัวนะครับได้ไม่ได้ไม่เป็นไรขอให้เราได้ลองทำนะครับผิดถูกว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ